บางคนอ่ะพอมีรถรุ่นนี้มาบางคนบอกไม่กล้าให้ลูกขับมีจริงๆนะเขาบอกเขาเคยไงเคยแบบคอสะพานแล้วแบบท้ายมันปัดอะท้ายมันเป๋ไปเลยอะแล้วบอกไม่กล้าให้ลูกขับเพราะว่ากลัวแบบวัยรุ่นมันอารมณ์มันคุมไม่ได้ไง ถามพอตอนนี้ช่วงล่างดีทักษะเราใช้น้อยเลยใช่ไหม ไม่ต้องใช้อะไรเยอะอะร่างกายก็ไม่ต้องใช้เยอะสบาย ตรงเนี้ยเนี่ย เป็นไงง่ายไหม ชัดเจนไหม เวลาเปลี่ยนเลนกระทันหันนี้มั่นใจยังคะ มั่นใจครับ มาดูการปรับโช้คกันหน่อยดีกว่า ดูหัวน็อตตรงนี้เป็นหลักนะสมมติว่าวันนี้เราอยากขับชิลๆนุ่มๆแบบรถเก๋งเลยแหละเราปรับไปเบอร์3เนี่ยแก๊ก แต่ถ้าเราอยากขับแบบเมื่อกี้เบอร์4ดีแล้ว อ่ะลองหมุนดูค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเลื่อนเองไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เลื่อนเอง ดีกว่าเดิมเยอะไหมคะ เยอะเลยนะ จะบอกว่าขับซิ่งเลยอ่ะ